น่ามาแล้วครับ BBQ BOMB CHEESE ครับคุณผู้ชมครับ ผมจอดรถข้างทางแล้วเห็นคนรุมซื้อไม่ได้นะฮะอดที่จะ
มีหมูอย่างเดียวไหมครับ
นี่ ผมหมูสามไม้แล้วก็ไก่สองไม้จ้ะ เดี๋ยวผมเช็คอินด้วย นี่แหละฮะ BBQ BOMB CHEESE ฮะ มีบอกว่าเช็คอินเพิ่มชีสหนึ่งไม้ฟรีครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะดูนะฮะ ตามไปดูฮะ ว้าวนี่ฮะ ไม้ละยี่สิบบาทเองฮะ ว้า
ลองกินไม่ผิดหวังฮะ
ว นี่แหละฮะผมกำลังให้ให้ใครใครก็อยากรับประทานฮะตอนนี้อันนี้อันนี้อะไรฮะตอนนี้
อันนี้ไก่ครับ
ไก่นะครับคุณผู้ชมครับไก่
อันนี้ก็สั่งหมดแล้วเขาเอาทั้งหมดเลย
ครับไม่เป็นไรครับพี่ พอดีผมผ่านมาผ่านไปก็เลยนะฮะ ใครมาพัทยาต้องแวะมาที่นี่ฮะ <laughs> BBQ BOMB CHEESE นะ
สนใจชีสที่ขายได้นะ
พี่เขาบอกว่า ตอนนี้ยังไม่มีแฟรนไชส์ใช่ไหมฮะ
ก็เนี่ยผมทำนะก็ถ้าใครก็ทำให้ได้
อ๋อ
ทำเป็นสถานที่
พี่เขาบอกว่ามีแฟรนไชส์นะคุณผู้ชมครับ นะฮะก็อันนี้เช็คอินเช็คอินในนามอะไรครับพี่แบบ
แล้วตอน เช็คอินก็คือว่าฟรีชีสไม้กวนไม่พอวันนี้ชีสเนี่ย
บอม ไม่เป็นไรฮะแต่ว่าผมจะพี่อ่าโฆษณาให้ฮะตอนนี้
โอเคขอบคุณครับ
บอมชีสเช็คอินใช้ชื่ออะไรฮะ
มันจะชื่อนี่แหละชื่อตามป้ายเขาต้อง
อ๋อตามนี่เลยบอมชีสเลยจะนะฮะโอเคครับอืม
ขอบคุณนะอะไรนะคนหนูเอาอะไรหมูหรือไก่ลูก
ฝั่ง ฝั่งนี้หมูใช่ไหมฮะ
ครับไก่ไก่
ว้าว นั่นแหละฮะ อ่า
เขาตอนนี้เรา
ผ่านไปผ่านมานะฮะแนะนำเลยนะฮะ อยู่ซอย ลับแลฮะตอนนี้เขาเรียกซอยอะไรฮะตอนนี้พี่ตอนนี้ซอยลับแลปะอ่าซอยลับแลติดหลังตลาดอ่านี่นะฮะ ตลาดตอนนี้ตลาดอะไรนะ
อะไรวนาสิงห์
ไร่วนาสินครับคุณผู้ชมครับ ผ่านไปผ่านมานะฮะ อ่าไม่แพงอย่างที่คิดครับ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลฮะ อ่า มีทั้งไก่มีทั้งหมูแล้วก็มีทั้งอ่าทะเลก็มีนะฮะมีหมึกนะฮะคุณผู้ชมครับ BBQ BOMB CHEESE ครับ